สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พามาดูมิ้มนะครับ ก็ขี่มาข้างคลองนะครับผมเจอมิ้มนะครับ ข้างบนนั้นเป็นหัวน้ำนะครับผมที่โปโปขึ้นบนกิ่งนะฮะ เดี๋ยวเขี่ยดูหัวน้ำก่อนนะครับผมถ้าไม่มีเนี่ยผมไม่ตัดนะฮะปล่อยมันนะครับ เพราะว่า ถ้าถามว่ากินไหมมิม <laughs> ผึ้งเนี่ยกินจนเบื่อแล้วนะครับผม เพราะมันเป็นอาชีพของเรานะฮะ อันนี้ก็กำลังกินเลยนะครับขาวโจ๊ะเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าไม่มีใครตีใครตัดมันก็จะเจิมไปเรื่อยๆนะครับคือเจิม ไปถึงล่างเลยนะครับผมแล้วก็ใหญ่ไปเรื่อยๆหัวน้ำก็จะยาวนะครับ จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมใส่ควันไปหน่อยนึงฮะพวกนี้โดนควันแล้วเนี่ยมันไม่แตกเหมือนผึ้งหลวงนะครับทุกท่าน ก็คือว่ามันจะหด เห็นไหมจะหดรังขึ้นไปหุ้มตรงนั้นเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นผึ้งหลวงนะครับ ถ้าโดนควันเนี่ยแตกออกไปเต็มเลยออกไปข้างนอกนู่นนะครับผมบินเต็มเลย ก็จะเหลือแต่รังกับก้อนหัวน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเชิงกระดาษนะครับไล่ใส่ตัวหนอนไปเรื่อยๆนะครับ จอดหลอดรวงละตัวนะครับผม พอเต็มวัยแล้วก็ปิดฝานะครับฟักเป็นดักแด้นะครับ แล้วก็ออกมาบินอย่างนี้นะครับผม มาเดี๋ยวผมเขี่ยวน้ำให้ดูนะว่ามีหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีไม่ตัดนะครับเพราะช่วงหน้าหนาวเนี่ยบางที่น้ำหวานไม่ค่อยมีนะครับผม สังเกตนะครับที่เป็นแววๆเนี่ยนะครับที่ปลายไม้ผมนะครับเป็นหัวน้ำนะครับ แต่ไม่ปิดตานะครับปิดตาหมายความว่ามันจะปิดหมดเลย ปิดหลอดรวงเนี่ยนะครับผมแสดงว่าน้ำหวานไม่เยอะแล้วก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่แต่เห็นแววน้ำหวานนะครับที่ปลายไม้นะฮะ นั่นแหละครับผมแววน้ำหวานนะครับ ข้างบนนู้นยังไม่มีนะครับ ไปโอเคผมไม่ตัดนะครับปล่อยมัน เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดมีน้ำหวานเยอะๆกว่านี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูหน่อยนึง เห็นไหม น้ำหวานนะครับ รอให้มันเต็มนะครับผมถ้ามันมีก็โอเคแต่รังน่าจะแก่ข้างล่างนะครับผมก็จะผูกไว้ประจำนะครับบางทีตัดเอาแต่น้ำหวานไปเนี่ยผมก็ผูกไว้ให้ทำรังต่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับแล้วก็ มาดูใหม่ก็บางทีน้ำหวานเต็มอีกนะครับ บางที3 รอบ4 รอบเลยนะครับผม ไม่ถึง4 รอบ3 รอบดีกว่าเนาะ รอบที่4ก็อาจจะล้างไปอะไรเงี้ยนะครับ ไปครับผม ไม่ตัดนะเดี๋ยววันหลังมารีวิวนะครับเดี๋ยวหลายๆท่านไม่เชื่อใจนะครับแต่ถ้ามันรอดนะถ้าคนอื่นมาตัดก่อนก็อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับผม สวัสดีครับ